กำลังจะโหลดเกม ลิงก์จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิป หรือในคอมเมนต์ แต่ถ้าไม่เห็นสามารถสแกน QR Code ตรงนี้ได้เลยครับ
ตอนนี้เกม FR Legend อีกเช่นเคยนะ เกมนี้น่าจะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีนะแล้วก็เล่นมาค่อนข้างบ่อยนะ ผมปิดเสียงเพลงก่อนนะครับ โอเคเปิดเพลงแล้วก็เปิดเสียงเกมให้ โอเคเราปรับภาพ ปรับ FPS นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น mod เงินเหมือนเดิมนะครับผม เกมนี้ก็เราสามารถแบบว่า เอารถมาจากที่อื่นได้นะ เอา skin รถมาจากที่อื่นได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่เตรียมมาไง มาแจกแค่ตัวเกม แต่ว่าบางคันมันก็เป็น skin ให้เลยใช่ปะ เอาคันนี้มาดิ ถ้าบางคันมันมี skin ให้เนี่ย มันก็มี skin มาให้นิดหน่อยนะครับ ก็สวยดีนะ นะครับ แล้วก็มี สีถ้าเราแต่งนิดหน่อยนะครับ นี่ เนี่ย มันก็แต่งสวยดีนะ รถในเกมเนี่ย สวยดีนะ ต้องไปเอาโค้ดมาใส่เดี๋ยวผมขอเตรียมไว้ก่อนแล้วกันสล็อตเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย เพิ่ม นี่สล็อตที่คืออะไรวะ สล็อตต้องเพิ่มตรงนี้ปะ มันจะเป็นโค้ด นี่ตรงนี้นะครับ เราสามารถเพิ่มสล็อตตรงนี้ได้ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับปุ่มไป จะไปกดแบบเพิ่มสล็อตง่ายๆนะครับ กดเลเวล 1ปึ๊บ แล้วก็กดอันนี้ กดเป็น0โอเค แล้วก็จะทำการปั๊มสล็อตได้รัวๆนะครับแบบนี้ ไปกดรัวๆได้ นี่วิธีการทำง่ายๆนะครับผม auto click เอานะครับ จะได้ไม่ต้องมากดทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับ โอเค ใครจะได้ skin นะครับก็ไปหาเอาใน Google ก็ได้นะ แค่ว่า FR Legend อะไรเงี้ย มันก็จะมีแจกอยู่นะ ตามแบบตามเว็บตามอะไรเงี้ย มันแจก skin สวยมาก เดี๋ยวเราไปเล่นกันดีกว่า โอเค tutorial ธรรมดาก่อนนะครับ เราจะมาทดสอบกันดูว่าจะเป็นยังไง ที่จริงมีโหมดออนไลน์นะ แต่ว่าผมเล่น มันต้อง login อะ มา มันตั้งผมให้ผมยังวะเนี่ย ขอดูหน่อยดิ ในตัวอย่างเราต้องตั้งปุ่มเอง ซึ่งต้องตั้งปุ่มเป็นอันนี้นะครับ ปุ่มอันนี้ถึงจะ เล่นได้นะครับ ถ้าเราตั้งปุ่มเริ่มต้นเนี่ย มันต้องแบบ gyroscope ไง ซึ่งผมก็เล่นไม่เป็นอะ gyroscope อะ เจมา ตายไป เปิดโจ ABS ไม่เห็นโชว์เลยวะ อ๋อนี่ไงข้างล่างมาโชว์ข้างล่าง แล้วโชว์อะ โอเค มา นี่ครับผมสับตัวเกม ผมมองกล้องได้ ว่าทุกคนน่าจะเคยเล่นรู้จักเกมนี้อยู่แล้วนะครับ เกมนี้ค่อนข้างดังนะ ดิบ อ๋อ ใช้ได้ผมตัวเกมสแกน QR Code นี้ได้เลยนะแล้วก็ลิงก์อยู่ข้างล่างเหมือนเดิมแล้วนี่ขอลาไปก่อนแล้วกันนะ อ๋อ อยากลองเล่นจริงผมว่าจะเล่นเกมอื่นนะแต่ว่ามันเล่นไม่ได้ก็เลยโหลดเกมนี้ไว้โหลดไว้แล้วก็มาเล่นเกมนี้ฆ่าเวลาก่อน นะประมาณนี้เนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีผม